สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้
หากใครที่ชอบไปวัดทำบุญเชิงท่องเที่ยว และมองหาวัดที่ไม่ไกลมากนัก ขอแนะนำวัดใหญ่ใจกลางเมืองที่เดินทางไปมาสะดวก นั่นก็คือวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร หรือที่หลายคนมักเรียกชื่อกันติดปากว่า วัดภูเขาทองนั่นเองค่ะ วัดสระเกศตั้งอยู่ริมคลองมหานาค เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย กรุงเทพมหานคร ซึ่งบริเวณวัดนั้นสะอาด ร่มรื่น สถาปัตยกรรมก็สวยงามเป็นที่ดึงดูดใจเป็นอย่างมาก จุดเด่นที่ทำให้วัดสระเกศมีชื่อเสียงไปทั่วโลก ก็คือพระบรมบรรพตซึ่งเรียกกันทั่วไปว่า เจดีย์ภูเขาทอง มีความสูงประมาณ หนึ่งร้อย เมตร บนยอดสุวรรณบรรพตเป็นที่ตั้งของพระเจดีย์ซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่อัญเชิญมาจากประเทศอินเดียค่ะ
เมื่อสมัยสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ท่านเสด็จไปปราบทำศึกที่ประเทศเขมร แล้วกรุงธนบุรีเกิดจลาจล ท่านก็เสด็จกลับ แล้วก็กลับมาตั้งที่พักอยู่ที่ วัดสะเกศวัดสะเกศเดิมเรียกว่าวัดสะแกนะ มีต้นสะแกเยอะ แล้วเมื่อท่านมาพักอยู่แล้วก็ทรงสนานพระเกศาที่ ตรงบริเวณลานพระพาเนี่ย เมื่อพระองค์เสด็จเข้ากรุงธนบุรีแล้วก็เสด็จขึ้นครองราชย์ก็ทรงเสด็จกลับมาบูรณะวัดสะแก และทรงประทานนามใหม่ว่าวัดสะเกศ แล้วจากนั้นก็บูรณะมาเรื่อยแต่บูรณะใหญ่คือสมัยรัชกาลที่สาม และที่สำคัญก็คือทรงให้มีการสร้าง องค์บรมพระภูเขาทองก็ใช้เวลาถึงสามรัชกาลรัชกาลที่สามถึงรัชกาลที่ห้า
ซึ่งในแต่ละวันนั้นมีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ได้ขึ้นไปกราบนมัสการปิดทอง พระบรมสารีริกธาตุกันเป็นจำนวนมาก ระหว่างทางเดินขึ้นไปนั้น ร่มรื่นเย็นสบาย ถึงจะมีบันไดหลายขั้นสักหน่อย แต่เราก็สามารถหยุดพักระหว่างทางได้ พร้อมกับชมวิวสวยในมุมสูง มองเห็นได้ทั่วเมือง ไกลสุดลูกหูลูกตาเลยทีเดียวค่ะ ที่พิเศษและไม่อยากให้พลาดเลยก็คืองานนมัสการพระบรมสารีริกธาตุเจ็ดวันเจ็ดคืน ในช่วงวันลอยกระทง จัดว่าเป็นงานวัดที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในกรุงเทพ และทางวัดจะเปิดให้ประชาชนขึ้นไปกราบพระบรมสารีริกธาตุในตอนกลางคืน ซึ่งเป็นช่วงเวลาพิเศษอีกด้วยนะคะ
งานภูเขาทองเนี่ยก็จัดมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าแล้วนะตั้งแต่ที่เราอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาเนี่ย ก็มีแค่ว่ามีจัดเป็นเทศกาลฉลองรื่นเริงกัน ที่ชาวบ้านได้มาร่วมทำบุญแล้วก็ได้ผ่อนคลาย ส่วนในงานนี้ก็มีเปิดโอกาสให้ชาวพุทธเราเนี่ยได้มีโอกาสมากราบไหว้สักการะ พระบรมสารีริกธาตุตลอดถึงพระองค์สำคัญสำคัญที่อยู่ในบริเวณวัดในช่วงในยามค่ำคืนได้ ซึ่งปกติเราจะมาเนี่ยมาเฉพาะในช่วงเวลาเช้าถึงเย็น แต่ในช่วงงานเนี่ยเราเปิดโอกาสให้ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืน
นอกจากนั้นยังมีพระพุทธรูปสำคัญอีกหลายองค์ที่อยากแนะนำให้ไปกราบขอพร เช่น หลวงพ่อโต หลวงพ่อดำ พระพุทธรูปในพระวิหารนามว่า อัฏฐารส หลวงพ่อดุสิต พระประธานในพระอุโบสถ และพระระเบียงที่อยู่รายรอบพระอุโบสถ ในวัดสระเกศยังจัดกิจกรรมดีๆสำหรับพระภิกษุ ซึ่งเป็นโครงการอบรมพระนักเขียน และยังมีอีกหนึ่งโครงการ คือการอบรมนักเรียนและนำครูเข้าวัดปฏิบัติธรรมอีกด้วยค่ะ
โครงการรพนักเขียนนี้เกิดจากท่านเจ้าคุณวิจิตรธรรมพรซึ่งท่านเป็นผู้ช่วยเลขานุการ สำนักงานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ซึ่งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสระเกศด้วยท่านมีดำริว่า ปัจจุบันเนี่ยเรามีพระนักเทศน์มีพระนักสอนที่จะสื่อสารธรรมะที่จะสื่อสารความดีกับสังคม แต่ท่านมองว่าเรายังขาดพระนักเขียนคือเป็นการเขียนความดีทำยังไงให้พระเราซึ่งได้รู้ธรรมะเนี่ย จะสามารถสื่อสารความดีเขียนความดีไปสู่สังคมโดยนิมนต์พระ ที่มีความสนใจในเรื่องการเขียนธรรมบรรยายธรรมเนี่ย ให้สมัครเข้ามาแล้วก็คัดเลือกพระที่ดูว่ามีความพร้อมไปทำกิจกรรมกันที่ สถานปฏิบัติที่สุพรรณบุรีที่ด่านช้าง ก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากซึ่งพระท่านให้ความสนใจแล้วก็ท่านได้ร่วม ฝึกทักษะถ่ายทอดความรู้เรื่องการเขียนเสร็จแล้วก็ได้ ทำการเขียนแล้วก็ได้รวบรวมซึ่งซึ่งท่านจะ นำบทความที่เขียนเนี่ยมารวบรวมแล้วก็พิมพ์ เพื่อให้พี่น้องชาวพุทธเราได้มีโอกาสที่จะได้อ่านต่อไป เมื่อปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสอง เนี่ยเจ้าพระคุณสมเด็จ ท่านได้มีเมตตาให้ตั้งสำนักงานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและความมั่นคง แห่งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เพื่อให้พระสงฆ์เราเนี่ยได้ทำหน้าที่ ในการอบรมดูแลเกี่ยวกับเรื่องจิตใจของพี่น้องชาวพุทธท่านเริ่มจะมีอายุมากก็มีความห่วงใยลูกหลาน ชาวพุทธว่าเด็กๆของเราเนี่ยในสภาพสังคมแวดล้อมที่เป็นอยู่เนี่ยเด็กๆของเราจะอยู่อย่างไรจะมีใครช่วยประคับประคองจิตใจไหมเนี่ย นำหลักพุทธธรรมเนี่ย ประยุกต์ร่วมกับหลักของจิตวิทยาในการไปให้คำแนะนำเยาวชนของเราตลอดถึงพี่น้องชาวพุทธตลอดถึงพระภิกษุสามเณรตลอดถึง คุณครูเนี่ย ว่า จะใช้หลักธรรมจะใช้หลักคิดยังไงในการดำรงชีวิตให้สามารถมีความอยู่ที่เป็นปกติและเป็นสุขได้กิจกรรมนี้ได้แพร่หลายไปในสถาบันการศึกษา ทั้งหน่วยงานต่างๆซึ่งซึ่งกิจกรรมนี้ก็ทำอย่างต่อเนื่องมาระยะสามปีที่ผ่านมา
นับเป็นโครงการที่สำคัญและเหมาะสำหรับสังคมในยุคปัจจุบันเป็นอย่างมากนะคะ อย่าลืมนะคะ หากใครที่ยังไม่เคยมา อยากให้ใช้เวลาในช่วงวันหยุดนี้ มาทำบุญที่วัดสระเกศ รับรองว่าจะต้องได้รับความประทับใจกลับบ้านไปอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย